สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอัปโหลดคลิปให้เบิ่งเด้อครับ ผมก็มื้อนี้มันว่าง เห็นแดดเปรี้ยงๆ ภูมิทัศน์มันดีก็เลยอัปโหลดคลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวผมสิพาโนรามา 360 องศาให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่ามันงามส่ำใด โอ้ บ่หมุนเลย แบตเบิดแต่ว่าผมบ่ได้ชาร์จแบตไว้ หมุนแล้วครับ พาโนรามา 360 องศา ผมก็จะย่างไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งภาพไป นี่นะครับ สวนผม มื้อนี้ก็ตกแต่งหลาย เฮ็ดเพิ่มเติม เนี่ย หม่องคนงานนั่งอยู่นั่นก็ ที่เห็นสายน้ำหยดไปนี่ก็ ปลูกหมากอึไว้ครับ ฟักทอง ส่วนทางพี้ก็ นี่ครับ สระน้ำ กำลังปรับภูมิทัศน์ ปลูกแตงไทยไว้ ปลูกมะกอไว้ข้างทาง มีมะพร้าว มีต้น <coughs> ดอกจาน อันนี้แตงไทยขาวเด้อครับ เขาว่าแตงไทยขาวนี่กินแซ่บ หน่วยมันหวานคล้ายๆ เมลอน คล้ายๆ แคนตาลูปไปจั่งซั้นนะครับ ผมก็ยังบ่เคยดอก เห็นแต่เขาเว้าว่ามันแซ่บ ส่วนนี้ก็ดอกไม้แม่บ้านปลูกไว้ ทางฉากหลังนี่ก็มีแตงไทยพันธุ์ที่ว่านั่นครับนะ อยู่ไอ้ตรงป่าข้าวโพดเนี่ย ตรงไม้ปักไว้ เป็นข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ส่วนทางพี้ นี่ ขอบสระนี่ มื้อวานนี่ก็ ผมเอารถไถเขาปรับภูมิทัศน์ใหม่ ผานเกาะลง ดึงหญ้าออก ขอบสระตรงนี้ก็มีแตงไทยเนี่ยครับ บ่ฮู้ว่าโดนรถเหยียบหรือโดนหยัง ส่วนนี้ก็คือต้นจาน ผมปลูกไว้ มีกล้วย แถวนี้ที่แม่บ้านเขาก็หยอดแตงไทยไว้เต็มแล้วครับ เนี่ยฮะ ขอบสระ เขาก็เฮ็ดไว้ เนี่ย ภูมิทัศน์ พู้นที่เป็นทิวเป็นแถวไปเนี่ย อยู่มุมพู้นน่ะ ยางนาครับ 10 กว่าต้น เดี๋ยวสิเอามาปลูกเพิ่มอยู่ เพราะว่าก็สิหวังผลกินเห็ดนำเขาล่ะ นำขอบสระที่มันเขียวๆ อยู่พู้นก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าเข้าไป มันเป็นค่อนข้างจะเป็นป่าอยู่แล้ว ความชื้นมันสูง เขาก็เลยก็จะอาศัยปลูกยางนาไปในโตอะครับ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ความเป็นไปได้ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ฮก ตะกี้มันฮกอยู่ตรงนี้ มีมะขาม อันนี้มะม่วงสามฤดู อันนี้ต้นสะเดาช้าง คนไทยเขาเอิ้นอ้อยช้าง อันนี้มะขามหวาน ผมมานั่งกินแล้ว ผมก็เลยเอาในมันเหน็บไว้ จักสิหวานหรือสิจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ ในอนาคตซ่างมันแล้วแต่มันสิเป็นไป ส่วนกล้วยนี่ก็ไปขุดมา มันมีกล้วย กล้วยน้ำว้าพันธุ์เครือใหญ่ใหญ่อีหลีครับต้นสูงพร้อมพันธุ์เนี่ย พันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิม แล้วก็พูนที่มองเห็นนี่เพิ่นก็มีกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหักมุกผุดหน่อมา เดี๋ยวจะปลูกกล้วยหลายๆปีหน้าก็จะมีกล้วยขายเบิดปีครับคิดว่านะ ส่วนทางนี้ก็กำลังย่ำหญ้าลงปรับภูมิทัศน์ เดี๋ยวผมจะเอารถไถเข้าแล้วก็จะดันข้างทางให้มันสะอาดสะอ้าน นะครับ หม่องใดมันรกมันหยังก็ เคลียร์ไปจัดการปัญหาไป แต่ละหม่อง ครับผม เนี่ยครับยางนาผม ปลูกแล้ว แม่บ้านเอามา10กว่าต้น นะครับ อันนี้ก็กล้วย อันนี้ก็สายน้ำหยด ทางนี้ก็ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วที่ผมเอามาตอนนั้นนะ วางเดือนที่แล้วใส่ปิกอัพมาม้วนมาเป็นม้วนพู้น่ะ มันหยองอยู่ทั้งขอนไม้พุ่นครับมันบ่ตาย เดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกเอาไว้หลายๆก้อนให้มันเป็นเกาะเป็นเกาะอยู่ป่ามันจะได้มีอาหารกินตลอดเวลา ส่วนเนินนี่ผมก็จะจัดการแบบ จะเอารถไถดันลงมาครับเพราะว่าทางนี้ผมดันครับแล้วผมบ่ย้านละ เดี๋ยวจะรถไถพาลงมาให้มัน เรียบให้มันดูสวยให้มันดูดีครับผม คาดว่าที่เป็นอย่างนั้น เนี่ยตรงนี้ผมก็จะปรับพื้นที่ลง เดี๋ยวผมจะบอกคนงานผมมา เอาอันนี้ เอากิ่งไม้ออกก่อน ส่วนงาไม้นี่เขาก็ตัดออกเนี่ยยางนาครับ เมื่อวานเนี่ยเอาเชื้อเห็ดปวกมาโรย เชื้อปวกบ่แม่นเห็ดหรอกครับ มาโรยโคนต้นมัน แต่มันสิมีผลดีผลร้ายอย่างไรผมก็บ่ฮู้นะผมก็โรยไว้ก่อนล่ะครับ <coughs> คิดว่า เนี่ยขอบสระที่มันเขียวๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็จะตัดสางให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็จะ มันมีไผ่มีห่วงมีหน่อเหรอครับ ปลูกไว้ถ้าใช้งาน เพราะว่าผมต้องเฮ็ดทางเฮ็ดหยังหลาย ส่วนตรงนี้ คลิปนี้มันดนหลายมันมีหลายเรื่องครับ ตรงนี้ที่เหลืองๆนี่ฉีดยาฆ่าหญ้าไว้บ้าง เพราะผมเอาบ่ทันฝนเล็ง ถ้าบ่มีตัวช่วยก็บ่ไหว นะครับ ซึ่งสารเคมีเขาก็บ่อยากใส่หรอกแต่มันก็จำเป็นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ส่วนตรงนี้เห็นว่าเนี่ย มีมะเขือครับ มะเขือกับพริกผมปลูกไว้ละปลูกไว้มื้อฝนตก ตอนนี้มันติดแล้วนี่มะเขือ มื้อเช้านี่ก็มาฉีดยาหนอนให้ เดี๋ยวมื้ออื่นคือสิวางระบบน้ำหยดแล้วครับ ผมต้องมาหยดน้ำแล้วเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเหี่ยวดินมันกำลังชื้นอยู่เดี๋ยวมันจะขาดน้ำหลาย พืชมันจะได้บ่ชะงักมันจะได้ไปต่อนะครับ เนี่ย ภูมิทัศน์สวยครับของผมอะ แต่ว่า ผมก็เข้ามาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนี่ยช้าไป ก็คือเพิ่งจะคิดได้ เฮาก็คิดได้แล้วก็ปรับปรุงตัวไปนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยแนวถนนนะครับ เห็นบ่ ต้นไม้เนี่ยปลูกอยู่กลางถนนเลย ทางสาธารณะเส้นเนี่ย แม่ยายผมบริจาคไว้สมัยนั้น ย้อนไป 40 ปี 50 ปี 6 เมตรเต็มนะครับ อีกแปลงเนี่ย ลูกน้องคนงานเขาบ่เข้าใจ นึกว่าถนนดินดำสมัยนั้นที่ใช้รถไถปั่นไว้ว่ามันกว้างเนาะ ตั้ง 6 เมตร เขาเข้าใจว่ากลางถนนนี่คือกลางเขตแดน นี่คือที่มาที่ว่าผมได้เฮ็ดเอกสารถึงผู้ว่า ตอนนี้เรื่องก็ยังบ่ยุติดี เพราะว่าต้นไม้เนี่ยต้องถูกตัดออกเบิด ต้นทางพู้นน่ะ ที่เฮามองอยู่หั่นน่ะ มันกว้าง 6 เมตร แต่ตอนเนี่ยเจ้าหน้าที่รังวัดเขามาปักไว้ที่ 4 เมตร 80 เจ้าหน้าที่รังวัดเขาก็จักจั่งใดก็บ่ฮู้ เดี๋ยวผมก็ต้องยื่นเรื่องไปหานายอำเภออีก ให้มารังวัดใหม่ เรื่องคงสิบ่จบง่ายหรอกครับ ถ้าบ่จบผมก็คงจะไปปรึกษาอัยการ ว่าสิมีแนวทางไหน เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมก็ปรึกษาอัยการมาหลายรอบแล้ว เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีแก่ผมนะครับ อัยการก็ได้นะครับ เห็นบ่ครับ ภาพสวยบ่ครับ พาโนรามา 360 องศาให้เบิ่ง อันที่มองเห็นเป็นดำๆ จึมครึ้มอยู่หั่น เป็นคนมอญ คนพม่าทางเมืองกาญ เขาดูแลไอ้คนงานพม่าอยู่สหฟาร์ม อยู่ใกล้ๆ เนี่ยครับ เขาก็ปลูกพลูเอาไว้ขายพวกพม่า เพราะพม่าอันกินพลู พม่าอยู่สหฟาร์มบ่แม่นน้อยๆ นะครับ หลายครับ เดี๋ยวผมจะพาโนรามาให้เบิ่งอีกนะครับ ภาพ 360 องศา นี่แหละครับ สวยบ่ครับ ภูมิทัศน์ผม วิวงามงามครับ จุดที่ผมอยู่เนี่ย ที่ผมเนี่ยผมขายไร่ละ 400,000 ตอนนี้มีคนที่มาซื้ออีก แต่ผมยังระงับการขายไว้อยู่ เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมเนี่ยมันยาว 1 กิโลเมตรเนาะ เห็นเส้นทางนี่บ่ครับเนี่ยครับ ทางที่มีต้นไม้บังอยู่เนี่ย ยาวไปพุ้นนะครับ ไปถึงภูเขา ยาว 1 กิโลเมตรกว่าๆ ครับ แม่เฒ่าผมสละให้ชุมชนสมัยนั้น แต่ที่เนี่ย สมัยนั้นมันบ่มีแนวหลักปักเขต บ่มีเสาโฉนด บ่มีหยังที่เป็นชัดเจน มีแต่เพียงต้นไม้ ก็คือเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้หัวมุมของแดนทุกแดน ส่วนตรงพุ้นที่ว่าแนวเขตมันยังบ่ถูกต้องเนี่ย มันมีตอบักพร้าวเก่าอยู่ครับ แต่บักพร้าวนั่นตายไปละ ผมก็ต้องมารื้อฟื้นไล่เอกสาร หาใบไต่สวน หาเอกสารอ้างอิงมาอ้างอิง หาความชอบธรรมนะครับ ผมก็อยู่ยาก เพราะผมถูก ตราหน้าว่าเป็นคนหวงทาง ซึ่งทางน่ะผมบ่หวง ทางน่ะแม่เฒ่าผมสละไว้แล้ว เพียงแต่ว่าความบ่เข้าใจของไอ้ที่แปลงที่ว่าที่มันมาปลูกต้นไม้ใส่ทางสาธารณะที่เฮามองเห็นเนี่ยนะครับ นั่นแหละคือที่มาของความขัดแย้ง ผมถึงได้เฮ็ดเอกสารถึงผู้ว่าด้วยเหตุผลนี้แหละครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้แหละครับ สำหรับท่านใดอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอำนาจของใบไต่สวนอีหยังเนี่ย ผมมีเอกสารทักมาหลังแชทได้นะครับ ขอบคุณครับ